พบกับบ้านเดี่ยวบนที่ดินใหญ่ บ้านชั้นเดียวสไตล์ contemporary จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทกับที่นี่ บ้านณัฐนทีเชียงราย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อสังหารอบตัว วันนี้ฝนพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการใหม่ค่ะ บ้านณัฐนทีเฟสที่ เก้า ตำบลสันทราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายเจ้า สำหรับโครงการณัฐนทีนะคะ ที่ดินของเขาจะเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบหก ตารางวาขึ้นไปนะคะ บ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตรนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้น และสำหรับสไตล์ของบ้านนะคะ จะเป็นบ้านทรงปั้นหยา จะเป็นรูปแบบที่สวยงาม ร่วมสมัยอยู่เสมอค่ะ โทนสีบ้านตกแต่งด้วยสีเทา สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมบ้านทีละส่วนกันค่ะ เริ่มจากบริเวณนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะบริเวณโรงจอดรถนะคะ เขาก็จะเทพื้นคอนกรีต แล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถตกแต่งไว้ให้สวยงามแบบนี้เลย จอดรถสองคันได้สบายๆเลยนะคะ แล้วสำหรับด้านหน้าค่ะ ก็จะมีสนามหญ้ากว้างๆให้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่ดินเขาเริ่มต้นถึง เจ็ดสิบหก ตารางวานะคะ ต่อไปในตัวบ้านจะเป็นยังไง มาชมกันค่ะ นี่คือภายในบ้านของบ้านณัฐนทีค่ะ ส่วนแรกเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับห้องโถงห้องรับแขก ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่ห้องโถงรับแขกกว้างมากเลยค่ะ ด้านหน้ากว้างถึง ห้าจุดสาม เมตร แล้วก็ลึกถึง สี่จุดสาม เมตรนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ในส่วนของหน้าต่างก็จะเป็นอลูมิเนียมกรอบสีดำสวยงามเลย แล้วโครงการเขาก็จะแถมมุ้งลวดทั้งหลังไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วผนังด้านนี้นะคะ ก็จะกรุตกแต่ง texture ลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้ไว้สวยงามเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราเข้ามาชมด้านในห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ห้องแรกค่ะ เราพามาชมห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้กันนะคะ ซึ่งขนาดห้องกว้างมากค่ะ ขนาด สี่คูณสามจุดแปด เมตรนะคะ แล้วพื้นถึงเพดานก็สูงถึง สาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ ห้องนี้พื้นที่กว้างขวางค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่พร้อมมุ้งลวดติดไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ตู้เสื้อผ้าได้สบายๆเลยค่ะ ต่อมาห้องนี้นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เราพามาชมกันนะคะ สำหรับห้องน้ำของที่นี่นะคะ ตกแต่งได้สวยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์สีกระเบื้องนะคะ เล่นลวดลายสีขาวนะคะ ตัดกับสีดำสวยงามมากเลย โซนอาบน้ำก็กั้นโซนเปียกโซนแห้งด้วยก่อแบบนี้แล้วก็มีกระจกกั้นด้านบน แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเลย มี rain shower ให้ด้วยค่ะ ถัดไปเรามาชมห้องนอนเล็กกันนะคะ ห้องนอนเล็กของบ้านณัฐนทีมีสองห้อง เรามาชมห้องแรกกันก่อนค่ะ ห้องแรกนี้นะคะ จะอยู่โซนบริเวณหลังบ้านนะคะ ซึ่งมีขนาดประมาณ สามจุดห้าคูณสาม เมตรนะคะ ก็เป็นห้องนอนเล็กที่ไซส์ไม่ได้เล็กนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่รับลมด้านหลังแบบนี้ค่ะ สำหรับห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ อยู่โซนบริเวณหน้าบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ขนาดประมาณ สามจุดสอง คูณ สาม เมตรนะคะ พิเศษเลย ห้องนี้มีหน้าต่างทรงกลมอยู่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างคู่อยู่ด้านข้างแบบนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นห้องนอนเล็กที่น่ารักมากๆเลยค่ะ โซนถัดไปเรามาชมห้องน้ำรวมของบ้านหลังนี้กันนะคะ โอ้ ซึ่งห้องน้ำรวมนะคะ ก็แต่งไว้ได้สวยค่ะ พื้นกระเบื้องเขาเป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ สุขภัณฑ์ก็จัดตกแต่งมาได้สวยมากเลย มีฉากกั้นอาบน้ำเหมือนห้องนอนใหญ่เมื่อกี้ค่ะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัว rain shower ให้เหมือนกันเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เขาติดตั้งพัดลมดูดอากาศไว้ให้เรียบร้อยด้วย แล้วที่สำคัญค่ะ เขาคิดมาให้อย่างดีเลย เขาจัดทำชั้นวางของด้านในโซนนี้ให้ด้วยค่ะ และโซนสุดท้ายนะคะ โซนนี้คือบริเวณห้องครัวค่ะ ซึ่งเป็นห้องครัวแบบปิด ขนาดกว้างขวางกำลังดีเลยนะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาก่อเคาน์เตอร์ครัวแบบก่อไว้ให้นะคะ ที่สำคัญค่ะ แถมเตาแก๊ส ฮูดดูดควันไว้ให้เรียบร้อยเลย บริเวณนี้นะคะ เขาติดกระเบื้องกันเปื้อนให้เวลาทำอาหารสะดวกมากเลย แล้วหน้าบานเขาก็แถมให้เรียบร้อยเลยเป็นแบบกันน้ำนะคะ พร้อมซิงค์ล้างจานสองหลุมค่ะ ด้านนี้มีหน้าต่างระบายอากาศด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วด้านหลังตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างบานใหญ่ อากาศโฟลว์ได้ดีมากเลยนะคะ เวลาทำอาหารด้านนี้ก็เตรียมทำอาหารได้อย่างเต็มที่เลย แล้วที่สำคัญด้านหลังค่ะ ก็จะเชื่อมออกประตูไปยังด้านหลังนะคะ มาถึงโซนซักล้างด้านหลังได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เชื่อมมาบริเวณหลังบ้านค่ะ เขาก็จะทำบันไดทางลงมาอย่างนี้นะคะ เนื่องจากตัวบ้านของบ้านณัฐนทีนะคะ เขายกสูงจากพื้นมาหนึ่งเมตรนะคะ แล้วบริเวณรอบบ้านค่ะ ก็จะเททางเดินรอบบ้านไว้ให้เรียบร้อยเลย ด้านข้างก็ปลูกหญ้าไว้ให้เรียบร้อย แล้วที่สำคัญด้านนี้ค่ะ แถมปั๊มน้ำกับถังสำรองน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับโซนหลังบ้านนะคะ โซนซักล้างตรงนี้ก็มีพื้นที่เหลือค่ะ เขาติดตั้งจุดปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แถมระบบป้องกันปลวกไว้ให้เรียบร้อยเป็นเดินร้อยท่อไว้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเห็นนะคะว่าเขาทิ้งช่อง service เอาไว้สำหรับ service ระบบน้ำประปาให้ด้วยนะคะ แล้วในส่วนของข้างบ้านค่ะ ก็มีพื้นที่ด้านข้างเหลือๆค่ะ ปูหญ้าไว้ให้เรียบร้อย ด้านมุมนู้นก็จะเห็นว่ามีก๊อกน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ สำหรับบ้านณัฐนทีนะคะ ถือว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ ฟังก์ชันพื้นที่ลงตัว พื้นที่บริเวณรอบบ้านก็เหลือๆทั้งหน้าบ้านหลังบ้านและข้างบ้านเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ ราคาเริ่มต้น สองจุดหกเก้า ล้านบาท ฟรีโอน ฟรีมิเตอร์น้ำไฟ และที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นพิเศษแล้วเด็ดมากๆของเขาเลย จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทนะคะ มาออกแบบส่วนลดของคุณได้กันเองเลยค่ะ ใครกำลังมองหาบ้านใกล้เมืองอยู่ ต้องไม่พลาดมาชมที่นี่นะคะ สำหรับวันนี้อสังหารอบตัวขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพาไปชมทรัพย์ดีๆที่ไหน เราติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe อสังหารอบตัว เพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารอสังหาดีๆ ซื้อขายเช่า ลงทุนอสังหา รีวิวบ้าน บริหารงานโครงการ ติดต่อเรา เอส ทู Property ได้เลยค่ะ